สวัสดีครับ เจอกับหุยไหแตกอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมา ดู การดำน้ำนะครับ กิจกรรมดำน้ำของหาดน้ำใสนะครับ ที่นี่นะครับ ที่หาดน้ำใสครับวันนี้ เราจะพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำดูปะการังนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลา ยี่สิบสองตุลาหกสี่นะครับ เราพานักท่องเที่ยวมาดู พาเพื่อนๆมาดูทะเล ดู ที่ที่ข้างบนนี้เป็นโซนที่พักนะครับ นี่ตอนนี้เราจะพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำดูปะการังนะครับ ตอนนี้กำลังลงเรือครับผม นักท่องเที่ยว ห้านาย ห้าคนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นโซนหาดนักท่องเที่ยวเล่นน้ำนะครับ หาดน้ำใสครับวันนี้ วันนี้ก็จะพามาเทสก่อนนะครับ มา อยู่ การใช้สน็อกเกิลนะครับ ครับเรือจะพานำนักท่องเที่ยวไปนะครับ
น้ำไว้ อาจจะเป็นนอนหงายก็ได้หรือนอนคว่ำก็ได้แต่ว่าขา อย่าพยายามทิ้งดิ่งนะครับ
ตอนนี้แนะนำนักท่องเที่ยวการใช้สน็อกเกิล
อ่าครับ <laughs> เอ่อเส้นผม
ออกเดินทางครับออกเดินทาง ถึงที่หมายเรียบร้อยครับ
ไปแล้ว
ถึงที่หมายจะลงดำน้ำครับ
ครับเราดูจาก เราดูจากสายให้เรียบนะครับแล้วก็ดูเส้นผมที่หน้าผาก ที่มือไว้ พร้อมแล้วให้นั่งดาบเรือก่อน
เดี๋ยว พี่ผู้หญิงเอาข้างหลังขึ้นไปนิดนึงครับเนี่ยอ่ามันเดี๋ยวมันจะหลุด ขึ้นมาอยู่ข้างบน
ถึงที่หมายแล้วนะครับ จะลงจากเรือนะครับเราจะดำแบบสน็อกเกิล
ก็คือ นั่งบนนี้ก่อน เวลาลงไปนี่ปล่อยมือจากเรือนะครับอย่าอย่าดึงไปเพราะมันจะล้างแขนคือโดดแล้วปล่อยไปเลย โอเค
บ๊ายบายไปไหม
ปล่อยมืออย่าจับเรือไว้นะครับ
นั่งรอบนเรือนะ ลงฝั่งนี้เลย
ก้าวขาหยัดสุด
บ๊ายบายนั่งรอบนเรือนะ
ลงปล่อยมือเลยครับปล่อยมือ
ไม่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 งไม่ฝืนเนาะ
ครับ
ลงไปเลยลงเลยลงไปเลย
ก่อน
เอาลงครั้งนี้ก็ได้
หย่อนขาครับ อุ้ยนั่นน่ะ
เอาเอาชูชีพให้ตัว
ไม่พ้นจากเรือเลยถ้าเกาะไว้มันจะล้างแขน โอเคนะถ้าเราตัวได้ก็ ถ่ายรูปจะได้ง่ายนะ
ครับผม ก็ไปแล้วครับผม
เอาไม่ลงฮะ
เราก็จะลากเข้า
ไม่ต้องกลัวอันนี้มันที่เราอยู่แล้ว
ดูจุดดำน้ำนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเถอะ
เราจะดูไปจุดที่มีปะการังปลานีโม่นะครับที่นี่
ลงลงมาลอยน้ำเล่น ลงมาลอยน้ำเล่นก็ได้ครับ
เกาะเกาะไว้นะครับอ่ะกบดูได้เลย
พิกัดก็
ไอ้ดึก
ตรง
เกาะนู่นน่ะ
หัว
เกาะ
เขามาจอนะครับ
เดี๋ยวพาไปตรงทุ่นเหลืองมันมีปลากระโดง
พี่ลงไหมครับไม่ลง
เดี๋ยวเกาะไปนู่นก็ได้ไป
สะพานตรงนู้นก็
ไหล
เกาะ
สะพานที่จะข้ามเรือไปเกาะขามและเกาะแสมสารนะครับที่มองเห็นอยู่นะครับ
ตรงนี้น้ำมันจะปูดมองไม่เห็นเดี๋ยวพาไปเข้าไป
เห็นไหมครับ
ครบดูไปเรื่อยๆ
นี่ครับ ตรงนักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวเกาะขามเกาะแสมสารมาขึ้นสะพานตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ คอย safety นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มีเจ้าหน้าที่ คอยดูแล ลากเข้าจุดดำนะครับ ก็จะมีจุดปะการัง จุดปลานีโม่นะครับ นี่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
แล้วลอยน้ำเล่นดีกว่า
ครับ
เก็บเก็บ
มันมันหายใจไม่ไม่ใช่
ยังไงก็
ฮะอ๋อ
มันหายใจจังหวะ ไม่ได้อยู่ที่เดิม
กลับฝั่งแล้วนำนักท่องเที่ยวกลับฝั่งครับผมดำน้ำเสร็จเรียบร้อยเราจะส่งนักท่องเที่ยวขึ้นฝั่ง
อันนี้ทำทำอาหาร ครับครับ
เสร็จภารกิจดำน้ำแล้วครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหุยไหแตกด้วยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ